สวัสดีครับผมวันนี้ช่างหนุ่มออนทัวร์ครับผม พาครอบครัวมา เที่ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> กล้องมันไม่โฟกัส เออนี่ พาครอบครัวมาเที่ยว ที่องค์พระปฐมเจดีย์ยังมองไม่เห็น เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่องค์พระปฐมเจดีย์กัน องค์พระปฐมเจดีย์ก็อยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะครับ ซึ่งประดิษฐานอยู่ในเมือง นครปฐมในตัวเมืองนี่แหละครับผมก็ เดี๋ยวเอาไหว้สักการะ ที่องค์พระปฐมเจดีย์กันสักครู่หนึ่ง พระปฐมเจดีย์เป็นปูชนียสถานสำคัญของประเทศไทยที่โดดเด่นเป็นสง่าอยู่ในใจกลางเมืองจังหวัดนครปฐมนั่นแหละฮะ พระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหารพระอารามหลวงชั้นเอก นะฮะซึ่งมีประวัติความเป็นมายาวนาน ในแผ่นดินสุวรรณภูมิและเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุขององค์พระโคดมพุทธเจ้านะครับลักษณะเป็นพระเจดีย์ใหญ่รูประฆังคว่ำปากผายมหึมาโครงสร้างเป็นไม้ซุง รัดด้วยโซ่เส้นมหึมาก่ออิฐถือปูน ประดับไปด้วยกระเบื้องปูทับ มีวิหารสี่ทิศกำแพงแก้วสองชั้น เป็นที่เคารพสักการะบูชาของบรรดาพุทธศาสนิกชนทั่วโลกนะครับ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่นะฮะ มีพระราชวินิจฉัยว่าปฐมเจดีย์นั้นอาจจะสร้างขึ้นเมื่อคราว พระสมณทูตในพระเจ้าอโศกมหาราชเดินทางมาเผยแพร่ศาสนายังดินแดนสุวรรณภูมิก็เป็นได้นะครับ ในทุกปีของทางวัดได้จัดให้มีเทศกาลนมัสการ องค์พระปฐมเจดีย์ในวันขึ้นสิบสองค่ำเดือนสิบสองถึงวันแรมห้าค่ำเดือนสิบสอง รวมทั้งหมดก็เป็น เวลาถึงเก้าวันเก้าคืนด้วยกัน ซึ่งให้ประชาชนได้มากราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลพร้อมชมความงดงามขององค์พระปฐมเจดีย์แห่งนี้กันอย่างทั่วถึงนะครับก่อนกลับก็ แวะบูชาน้ำมนต์เพื่อเป็นสิริมงคล เพื่อไปผสมน้ำอาบ หรืออะไรก็แล้วแต่ <laughs> นะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับตอนนี้สวัสดีครับอีกรอบหนึ่งวันนี้ก็มา เที่ยวอีกวัดหนึ่งนะครับตอนนี้เรากำลัง จะเดินทางไปวัดอะไรนะ
วัดดอนขนาก
ตอนนี้เราอยู่ที่ วัดแล้วล่ะแต่ว่าอยู่ที่ลานจอดรถ นะฮะลานจอดรถโคตรไกลมากเลย
วันนี้คนเยอะ เยอะสมควร คนเยอะมากค่ะ
<laughs> เยอะสมควรเยอะยังไง
<chuckles> เยอะมาก <chuckles> ลานจอดรถ <chuckles> เดินโลแมวเลยค่ะ <chuckles>
<laughs> นะครับเราก็จะเดินไปสถานที่ อ่าที่เขาไหว้พระกันบรรยากาศภายในก็ค่อนข้างร่มรื่นนะครับ ภายในบริเวณวัดก็จะมีซุ้มไผ่นะครับมีซุ้มไผ่ให้ เก้าอี้โต๊ะนั่งใต้ซุ้มไผ่ก็ร่มรื่นไปอีกแบบนึงนะครับว่า ประชาชนช่วงวันหยุดก็มาท่องเที่ยวกันนะฮะที่ไม่ได้กลับบ้านต่างจังหวัดกันในวันที่สามสิบเอ็ด ธันวาวันนี้นะฮะของทุกปี ก็มาพักผ่อน ตามวัดวาอารามไหว้พระนะครับผม ก็ เป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งนะครับ ก็จะมีอันนี้อะไร
ร้านอาหาร
ร้านกาแฟ ใช่ไหม
อืม
วันนี้วันหยุดนะวันที่สามสิบเอ็ดธันวาปีหกเจ็ดนี่แหละ ก็คนก็ออกต่างจังหวัดกันเยอะส่วนหนึ่งก็ยังมี นะฮะท่องเที่ยวในกรุงเทพปริมณฑล นะครับ
ไปไหว้พระก่อน
นะฮะคนก็ทยอยมากันเรื่อยๆนะฮะขณะนี้เวลาประมาณสักสิบเอ็ดโมงละใกล้เที่ยงคนก็ยังมา ทยอยมาทยอยมากันอยู่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปไหว้พระกันก่อนนะฮะก่อนที่จะไปเยี่ยมชมในสถานที่บริเวณวัดดอนขนากนี้นะครับผม ประวัติคร่าวๆของวัดดอนขนาก นั้นนะฮะก็มีนิดนึงก็เป็นวัดลาดนะฮะในสังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกาย ตั้งอยู่ในตำบลดอนยายหอมอำเภอเมือง นครปฐมจังหวัดนครปฐมนะฮะ วัดดอนขนากเดิมทีเป็นที่ดอนมีต้นป่าขนาดขึ้นอยู่เป็นจำนวนมากนะฮะประชาชนที่อาศัยอยู่ในท้องถิ่นก็เลยเรียกป่านี้ว่าดอนขนากต่อมาได้จัดสร้างเป็นสำนักสงฆ์เมื่อปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบ โดยนายไลอยู่สิริ บริจาคที่ดินเป็นสำนักสงฆ์นะจำนวนถึงแปดไร่ด้วยกันและนายก กิมเพชรบริจาคที่ดินเป็นสำนักสงฆ์อีก เพิ่มอีกเป็นจำนวนสี่ไร่สองงานนะ รวมทั้งหมดก็สิบสองไร่กว่าต่อมานายพุทธนางอ่วมและนางนาคนายบุตรนะชาวบ้านที่มีจิตศรัทธาสร้างกุฏิ ขึ้นรวมสองหลังเป็นแบบทรงไทยโบราณ จากนั้นได้นิมนต์พระภิกษุ วัดไผ่ล้อมนะครับจำนวนห้ารูปมาจำพรรษา โดยมีพระอาจารย์จ๊ะ เป็นผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาส รูปแรกนะฮะ จนถึงสมัยพระอธิการสีทอง นะครับเป็น เจ้าอาวาสเมื่อพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้านะฮะท่านได้บูรณะปฏิสังขรณ์ วัตถุเจริญรุ่งเรืองเรื่อยมาวัดได้รับพระราชทานวิสุงคาสีมาเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดนะครับได้แก่วิหารโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมประชาชนมักมาลอดใต้โบสถ์สามรอบหรือเก้ารอบเพื่อเป็นสิริมงคลในการดำเนินชีวิตนะครับ โอเคเรียบร้อย อันนี้ก็เป็น บรรยากาศภายใน บริเวณวัดนะครับก็จะมี นี่อะไรเอ่ย
โอ้มะม่วงตัวเองลูกใหญ่มาก
โอ้โห
มะม่วงหิมพานต์เนี่ย
เออ
<laughs> มะม่วงในป่าหิมพานต์โอ้มีทั้งน้อยหน่าด้วยในต้นเดียวกัน
เออ โอ้โห นี่อะไรฟักทอง
เออฟักทองท้องลาวโอ้ย
อ๋อ
ใหญ่มาก